สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนหัวข้อเรื่องการคูณและการหารนะครับ ซึ่งการบวกการลบเราเรียนมาแล้วในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้การคูณการหารครูจะสอนเฉพาะหลักการนะครับ ให้เราเข้าใจถึงหลักการคูณและหลักการหารนะครับ เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ วันแรกของการคูณและการหาร เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ก่อนเข้าเดี๋ยวครูขอทวนนิดนึงของการบวกกับการลบนะครับ สมมุติ ครูทวนให้ก่อนนะครูทวนนะครับ เศษ1ส่วน2บวกกับเศษ3ส่วน5อันนี้คือการบวก หรือ ถ้าเป็นการลบ2ส่วน10ลบ5ส่วน5ส่วน30จะเป็นการบวกหรือการลบเราเรียนมาแล้ว ถ้าเป็นการบวกการลบ สิ่งสำคัญคืออะไรครับ สิ่งสำคัญคือตัวส่วน นี่ตัวส่วน ข้อนี้ ก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน ใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็เหมือนกัน การลบก็ต้องทำส่วนให้มันเท่า เราจึงสามารถเอามาบวกเอามาลบได้ เพราะฉะนั้นในหัวข้อการบวกกับการลบสิ่งสำคัญคือเราจะต้องไปหา อะไรครับ หาครนเพื่อที่จะทำส่วนให้มันเท่า แต่ในวันนี้หัวข้อการคูณและการหารเรามาดูหัวข้อการคูณและการหาร ถ้าเป็นการคูณครูเอาการคูณก่อนนะดูดีๆนะครับ การคูณ ถ้าเป็นการคูณ สมมติครูมีโจทย์การคูณ ครูมีตัวอย่างนะ2ส่วน3คูณ เท่าไหร่คูณ6ส่วน8 2ส่วน3คูณ6ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่ สมมติโจทย์ถามแบบนี้ ถ้าเป็นการคูณฟังให้ดีนะ ถ้าเป็นการคูณเราไม่จำเป็นต้องหาคอรนอคอรนอนี่คอรนอ คอรนอนี่ไม่ต้องหาครับ ตัวส่วนข้างล่าง ตัวส่วนข้างล่างนี่จะเท่าหรือไม่เท่าก็ไม่เป็นไรครับ วิธีทำ ดูวิธีทำนะ2ส่วน3คูณกับ6ส่วน8มันจะเท่ากับให้เราเอาตัวบนคูณตัวบน คือตัวส่วนครับ ตัวเศษตัวเศษครับ2คูณ6ส่วนด้วยตัวล่างคือตัวส่วนครับ3คูณ8แล้วก็คูณกันได้เลยครับ2คูณ6ได้12 3คูณ8 ได้เท่าไหร่ครับ24อันนี้คือคำตอบเลยครับ แค่นี้เอง ให้เราจำหลักการให้ดีว่า ถ้าเป็นการคูณ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาคอรนอนะครับให้เราเอาตัวข้างบนคูณตัวข้างบนตัวข้างล่างคูณตัวข้างล่างแล้วตอบได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใหม่ครับ เรามาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะตัวอย่างที่2นะครับเมื่อกี้ตัวอย่างที่1เรามาดูตัวอย่างที่2ครูมี6ส่วน9คูณ5ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ นี่ เป็นการคูณตัวส่วนเท่าไม่เท่า ไม่ต้องไปสนใจครับตัวส่วนจะเท่าหรือไม่เท่าไม่ต้องไปสนใจเราสามารถคูณได้เลยนะครับเขียนวิธี ทำได้เลยเขียนโจทย์มา6ส่วน9คูณ5ส่วน10มันก็จะเท่ากับ6คูณ5ส่วน9คูณ10แล้วเราคูณกันได้เลยครับ6คูณ5ได้30 9คูณ10ได้90อันนี้คือคำตอบ อันนี้คือคำตอบ ครูยังไม่ทำคำตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับตอนนี้ครูแค่อยากให้เรารู้ว่าถ้าเป็นการคูณ ตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างแค่นี้เองวันนี้ครับยากไหมครูจบแล้วนะครับการคูณนะครูจะขึ้นการหาร ตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3คือการหารนะครับการหาร ถ้าครูมีตัวเลข2ส่วน3หารด้วย4ส่วน5เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกี้การคูณอันนี้การหารดูให้ดีนะถ้าเป็นการหารนักเรียน มันมีรูปแบบก็คือว่า วิธี ทำ จากโจทย์เขียน2ส่วน3หาร4ส่วน5เท่ากับรูปแบบก็คือเดี๋ยวครูเขียนรูปแบบนะ2ส่วน3 2ส่วน3นี่ ยังเหมือนเดิม2ส่วน3ตัวหารให้เราเปลี่ยนเป็นคูณดูให้ดีนะครับการหารนะตอนนี้ครูกำลังจะเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณ2ส่วน3ยังเหมือนเดิมหารนี่ครูเปลี่ยนเป็นคูณแล้วนะ ต่อไปสุดท้าย4ส่วน5ให้เราสลับครับ ให้เราสลับให้เป็น5ส่วน4หลังจากนั้น อันนี้จะอยู่ในรูปของอะไรครับ จะอยู่ในรูปของการคูณใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณพอเปลี่ยนในรูปการคูณมันก็ไม่ยากแล้วครับ2คูณ5ส่วนด้วย3คูณ4และเราก็คูณได้เลย คูณได้เลยว่า2คูณ5ได้10 4 3คูณ4ได้12อันนี้คือคำตอบ การคูณดูให้ดีนะการคูณเราสามารถคูณตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างแต่พอเป็นการหารเราจะต้องเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนเปลี่ยนแบบไหนมาดูตัวอย่างต่อมาครับตัวอย่างที่4นะตัวอย่างที่4แล้วนะครับ การเปลี่ยนตัวหาร ครูมีเศษส่วนอยู่6ส่วน7หาร1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่หมดนี่ หน้าที่ของเราพอเราเจอการหารเราจะต้องเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณวิธีทำแบบไหนครับดูวิธีเปลี่ยนครับ วิธีเปลี่ยน6ส่วน7หาร1ส่วน2เราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการคูณใช่ไหม ตัวแรก6ส่วน7ก็ยังเป็น6ส่วน7เหมือนเดิม เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณ ตัวหลังนี่แหละครับเราจะต้องเปลี่ยนให้ตัวบนอยู่ให้ตัวล่างอยู่ข้างบนแล้วก็ให้ตัวบนอยู่ข้างล่างมันก็จะเป็นการคูณนี่เป็นการคูณใช่ไหมพอเป็นการคูณมันก็ง่ายแล้วครับ6คูณ2ส่วนด้วย7คูณ1ใช่ไหมหลังจากนั้นก็คูณกันได้เลยครับ6คูณ2ได้12 7คูณ1ได้7นี่คือคำตอบ ยากไหมครับไม่ยากนะ ดูดีๆนะถ้าเป็นการบวกการลบเราจะต้องหาคอรนอ คือตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนจึงสามารถไปบวกและไปลบได้วันนี้เรื่องการคูณและการหารถ้าเป็นการคูณ ตัวข้างบนคูณตัวข้างบนตัวข้างล่างคูณตัวข้างล่างถ้าเป็นตัวหาร ให้เปลี่ยนจากหารเป็นคูณและเปลี่ยนตัวหลังนะครับตามตัวอย่างที่ครูให้มานะครับ ครูมีการบ้านอยู่4ข้อ การคูณ2ข้อการหาร2ข้อนะครับให้เราลองทำดูนะครับ พรุ่งนี้ครูจะสอนการตัดทอนเพราะว่าถ้าคูณตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นพรุ่งนี้ครูจะทำให้ตัวเลขที่มันเยอะให้มันน้อยลงนะครับโดยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเป็นแบบไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้สำหรับวันนี้4ข้อให้เราทำลงสมุดยังไม่ต้องส่งนะครับยังไม่ต้องส่งทำให้เสร็จ4ข้อแล้วก็พรุ่งนี้ครูเฉลยพร้อมกับการเนื้อหาใหม่ของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ